ครูลูกกอล์ฟเผยน้องสาวต้องผ่าตัดเนื้องอกในสมอง หมอลั่นอาจเสียทักษะด้านการสื่อสารไปเลยเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ โหเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยเนื้องอกในสมองไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมต้องผ่าตัดสมองแล้วอาจจะถึงกับขั้นสูญเสียทักษะในการสื่อสารอาจจะบางบางคนอาจจะต้องมีการปรับในการเรียนภาษาใหม่อะไรทำนองนี้ค่ะเหมือนกายภาพในเรื่องของภาษาด้วย คือก่อนหน้านี้ค่ะมีข่าวว่าครูลูกกอล์ฟเนี่ยขอลาออกจากวงการเมื่อกลางดึกของประมาณวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะครูลูกกอล์ฟธนาทิพย์สุนทรรักษ์นะคะครูสอนภาษาแล้วก็เป็นเจ้าของสถาบันอิงกฤษหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นครูลูกกอล์ฟในช่องของอะไรอะรายการพุทธทอล์กพุทโธนะคะได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook แอล จี and Friend โดยเขียนแจ้งให้ทราบค่ะว่าตัวเองเนี่ยขอลาออกจากวงการบันเทิงซึ่งข้อความนั้นนะคะได้มีการระบุค่ะว่า ลูกกอล์ฟขอออกจากงานวงการบันเทิงนะคะเพราะถ้าจะเงียบขนาดนี้ลูกกอล์ฟไม่ต้องการเสียเวลาอยู่ในที่แห่งนี้ค่ะขอให้ทุกคนไม่เอ่ยถึงลูกกอล์ฟในฐานะคนในวงการบันเทิงอีกนะคะปกติเข้าไปก็แค่นิ้วก้อยคือเธอเองก็อาจจะถ่อมตัวนะซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักเธอดีค่ะในนามของโอ้ยมีเออเป็นพิธีกรคู่กับคุณดีเจต้นหอมนะคะที่เป็นรายการพุทธทอล์กพุทโธใดๆวันนี้ค่ะเธอบอกว่าขอเดินออกมาเต็มตัวแล้วค่ะต่อจากนี้ขอให้พี่ๆนักข่าวทุกสำนักที่เห็นข้อความนี้กล่าวถึงลูกกอล์ฟในฐานะคนไทยคนหนึ่งเท่านั้นไม่ต้องเชื่อมโยงลูกกอล์ฟกับคำว่าวงการบันเทิงอีกขอบคุณนะคะและไม่ต้องทำข่าวเรื่องนี้ค่ะเสียเวลาเอาเวลาทำข่าวช่วยประชาชนดีกว่าค่ะและลูกกอล์ฟของดรับงานในวงการบันเทิงทั้งหมดไม่ต้องติดต่อมานะคะขอบคุณค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณลูกกอล์ฟนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเองก็ได้มีการโพสต์ข้อความทำนองนี้ค่ะและล่าสุดครูลูกกอล์ฟธนาทิพย์สุนทรรักษ์ครูสอนภาษาชื่อดังก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ แอล จี and Friend อีกครั้งค่ะและระบุว่าวันนี้ครอบครัวลูกกอล์ฟกำลังเจอกับพายุลูกใหญ่ที่สุดอีกครั้งคือน้องสาวลูกกอล์ฟที่เป็นเสมือนเสาหลักของบ้านและก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลูกกอล์ฟมาตลอดกำลังเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกในสมองเสาร์นี้ คือการผ่าตัดครั้งนี้เนี่ยมีเดิมพันที่สูงมาก เพราะว่าน้องเนี่ยอาจจะต้องเสียทักษะด้านการสื่อสารไปเลยเพื่อแลกกับการยื้อรักษาชีวิตเอาไว้นะคะตอนนี้เนี่ยได้แต่ภาวนาแล้วก็เชื่อมือคุณหมอค่ะไม่รู้ว่าแม้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็ต้องเกิด แต่เมื่อเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวเรามันยากที่จะทำใจยอมรับได้จริงๆลูกกอล์ฟขอชี้แจงข่าวนี้ขอแจ้งข่าวนี้กับทุกคนที่รู้จักน้องยุ้ยเผื่อพวกท่านอยากสวดมนต์ให้น้องเออนี่ก็เป็นกำลังใจเดียวนะคะที่จะทำให้คนที่อยู่แล้วก็คนที่แบบว่าคนในครอบครัวเนี่ยแบบที่จะพอจะทำได้ก็คือการสวดมนต์ทำให้จิตใจมันสงบลงแม้ว่ารู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ มันก็ต้องทำใจนะคะในเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งก็ตอบไม่ได้นะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้คุณลูกกอล์ฟเนี่ย น้องของคุณลูกกอล์ฟเนี่ยกลับมาหายเป็นปกติในเร็ววันนะคะ และนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม